สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมฤดี ลันสุชีพ ผู้อำนวยการเขตหลักสี่ค่ะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะคะ ก็เป็นสำนักงานเขตหลักสี่ของเราค่ะ เขตหลักสี่ของเรานะคะ ก็ได้ดำเนินการโครงการที่เป็นไปตามนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ในทั้ง 9 ดี 9 ด้านนะคะ ซึ่งดำเนินโครงการมาแล้วเนี่ยหลาย ๆ โครงการที่มีความโดดเด่นนะคะ โครงการแรกค่ะ เป็นโครงการว่ายน้ำเป็นเพื่อสุขภาพและชีวิตปลอดภัยนะคะ โครงการที่ 2 ค่ะ เป็นโครงการฟุตซอลเพื่อสุขภาพห่างไกลยาเสพติดนะคะ โครงการที่3ค่ะเป็นโครงการในการสร้างเครือข่ายพัฒนาทักษะการสื่อสารภาษาจีนนะคะ โครงการที่ 4 ค่ะเป็นโครงการในเรื่องของการปลูกจิตสำนึกด้านความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนของเยาวชน และสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นโครงการในเรื่องของการเพิ่มความรู้และลดการสูญเสียด้วย CPR และ AED ส่วนรายละเอียดของโครงการต่างๆ เหล่านี้ค่ะ จะมีรายละเอียดอย่างไร มีประโยชน์อย่างไรนะคะ กลุ่มเป้าหมายเป็นใครบ้างค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันนะคะ ค่ะสำหรับโครงการทั้ง 5 โครงการที่ทางสำนักงานเขตหลักสี่ของเราได้ดำเนินการตามนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร 9 ดี 9 ด้าน จะมีรายละเอียดโครงการเป็นอย่างไรและน่าสนใจเพียงใดนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะนำเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบดังนี้ค่ะ สำหรับโครงการ 9 ดี ด้านความปลอดภัยดีของเราที่ดำเนินด้วยกัน 3 โครงการนะคะ ก็ประกอบไปด้วยโครงการแรกนะคะ ก็จะเป็นโครงการปลูกจิตสำนึกด้านความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนของเยาวชนนะคะ โครงการนี้ก็ดำเนินการโดยฝ่ายเทศกิจค่ะ โดยเราได้รับเกียรตินะคะ จากวิทยากรจากกองบังคับการตำรวจจราจรค่ะ มาให้ความรู้แก่กลุ่มเป้าหมายของเรา ซึ่งได้แก่นักเรียนที่เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ของโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครทั้ง 6 แห่งของเราค่ะ เด็กๆที่เข้ารับการอบรมก็มีทั้งหมดนะคะ 1,300 คนค่ะ สิ่งที่เด็กๆจะได้รับนะคะ เด็กๆเขาจะได้รับการฝึกเรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและฝึกปฏิบัติจริงค่ะ เราจะประกอบไปด้วยกิจกรรม 3 สถานีนะคะ สถานีแรกก็จะเป็นในเรื่องของการให้ความรู้เรื่องการใช้หมวกกันน็อกนะคะ สถานีที่ 2 ก็จะเป็นการให้ความรู้ในเรื่องของการข้ามทางม้าลาย และสถานีที่ 3 ก็จะเป็นการให้ความรู้เรื่องสัญลักษณ์ป้ายจราจร โดยเป้าหมายของโครงการของเราเนี่ยเราต้องการให้เด็กและเยาวชนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องกฎระเบียบ สัญลักษณ์ และก็สัญญาณจราจร และมีความปลอดภัยจากอุบัติเหตุนะคะ นอกจากนั้นนะคะเรายังสร้างแกนนำจิตอาสาจราจรของทุกโรงเรียนค่ะอย่างน้อย1กลุ่มต่อโรงเรียน เพื่อเป็นผู้ช่วยของคุณครูคอยดูแลรุ่นน้องๆค่ะให้เกิดความปลอดภัยในการใช้ทางนะคะ อันนี้ก็เป็นโครงแรกนะคะสำหรับโครงการที่2นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการเพิ่มพูนความรู้เพื่อลดการสูญเสียด้วย CPR และ AED อันนี้ก็ดำเนินการโดยฝ่ายเทศกิจเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งโครงนี้เราดำเนินการแล้วเสร็จไปแล้วนะคะ อบรมกันไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 10 ถึง 11 กันยายน 2565 กลุ่มเป้าหมายของโครงการนี้ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยข้าราชการของสำนักงานเขตหลักสี่นะคะ ข้าราชการครูผู้แทนชุมชน อปพล รวมทั้งสิ้น 100 คน เราแบ่งการอบรมออกเป็น 2 รุ่นนะคะ เพื่อวัตถุประสงค์ของโครงการเนี่ยเราต้องการให้ผู้ได้รับการอบรมเนี่ยมีความรู้ในเรื่องของการช่วยเหลือเบื้องต้นในการทำ CPR และสามารถใช้เครื่องช่วยชีวิตฉุกเฉิน AED ได้อย่างถูกต้องนะคะ เราได้รับเกียรติจากวิทยากรจากทีมวิทยากรและผู้ทรงคุณวุฒิจากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ซึ่งเป็นวิทยากรที่จัดอบรมระดับประเทศของเราเลยนะคะ มาให้ความรู้และทุกๆคนค่ะที่รับการฝึกอบรมเนี่ยก็จะได้รับการฝึกปฏิบัติจริง เพราะเราถือว่าเป็นทักษะในการช่วยชีวิตเบื้องต้น CPR แล้วก็ AED เนี่ยจะต้องเป็นการฝึกปฏิบัติให้เรียนรู้จริงๆค่ะ ถึงจะสามารถนำไปใช้ได้เกิดผลสำเร็จด้วยดีค่ะ สำหรับอีกโครงการหนึ่งค่ะ เป็นโครงการสุดท้ายในเรื่องของ 9 ดี 9 ด้านปลอดภัยดีค่ะ ก็จะเป็นโครงการที่ทำกับเด็กนักเรียนนะคะ ก็ใช้ชื่อโครงการว่าโครงการว่ายน้ำเป็นเพื่อสุขภาพและชีวิตปลอดภัย วัตถุประสงค์ของโครงการนี้เราต้องการสร้างทักษะการว่ายน้ำขั้นพื้นฐาน และก็ทักษะของการเอาชีวิตรอด ให้กับนักเรียนในกรุงเทพมหานครของเรา อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายให้เด็กๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะคะ โครงการนี้เราใช้เวลานอกเวลาเรียนนะคะ อบรมเด็กๆในเรื่องของการว่ายน้ำโดยเราจะต้องแบ่งกลุ่มเด็กๆออกเป็น2กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกคือจะเป็นเด็กที่ไม่เคยว่ายน้ำเลยว่ายน้ำไม่เป็นเลยค่ะ ให้รู้จักการลอยตัวในน้ำนะคะ หลักสูตรของเราทั้งหมด 16 ชั่วโมง หลักสูตรนี้เราอบรมทั้งหมด 26 คนนะคะ จะมีการเรียนหลังเลิกเรียนนะคะ ใช้เวลาหลังเลิกเรียนให้สร้างพื้นที่การกิจกรรมให้เด็กๆค่ะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เด็กๆเนี่ยว่ายน้ำเป็นมาแล้ว เคยเรียนมาบ้างแล้วค่ะ อันนี้เราต้องการที่จะฝึกเด็กๆเนี่ยให้ว่ายน้ำให้ถูกต้องตามหลักสากลนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เราจะจัดเรียนในช่วงเสาร์อาทิตย์ค่ะ วันเสาร์เราจะเรียนช่วงเช้านะคะ เช้า 15 คน แล้วก็บ่ายอีก 15 คน โครงการนี้ก็จะมีเด็กอบรมทั้งหมด 50 คนค่ะ ก็อันนี้ก็คือเป็น 3 โครงการ 9 ดี 9 ด้านปลอดภัยดีที่เขตหลักสี่ได้ดำเนินการแล้วเสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะที่ได้นำเสนอไปแล้วนะคะก็คือ 3 โครงการในเรื่องของความปลอดภัยดีของสำนักงานเขตหลักสี่นอกจากนี้นะคะเขตหลักสี่ของเราค่ะยังมีโครงการที่น่าสนใจอีก 2 โครงการนะคะซึ่งเป็นในเรื่องของการสร้างพื้นที่จัดกิจกรรมให้เด็กๆให้เกิดการเรียนรู้นอกเวลาเรียนนะคะโครงแรกค่ะก็จะเป็นในเรื่องของโครงการฟุตซอลเพื่อสุขภาพให้เด็กๆห่างไกลยาเสพติดนะคะแล้วก็อีกโครงนึงค่ะเป็นโครงการเกี่ยวกับการเพิ่มทักษะทางด้านภาษาให้นักเรียนนะคะเป็นส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยมีการเรียนรู้ภาษามากกว่า 1 ภาษานะคะซึ่งก็ใช้ชื่อโครงการว่า Interested Chinese Class at หลักสี่ค่ะส่วนสำหรับรายละเอียดของโครงการจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะก็จะขอนำเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบดังนี้ค่ะ สำหรับอีก 2 โครงการที่เขตหลักสี่อยากนำเสนอนะคะโครงการแรกค่ะก็เป็นโครงการฟุตซอลเพื่อสุขภาพห่างไกลยาเสพติดนะคะโครงการนี้เป็นโครงการที่เราจัดกิจกรรมให้เด็กๆได้ฝึกกีฬาฟุตซอลหลังเลิกเรียนนะคะโดยมีการฝึกซ้อมทุกวันค่ะเป็นเวลา 1 เดือนนะคะเรารับสมัครเด็กๆเข้าร่วมโครงการมีโรงเรียนต่างๆสนใจเข้าร่วมโครงการเนี่ย10 ทีมทีมละ 12 คนนะคะซึ่งจัดอบรมไปแล้วเมื่อเดือนกันยายนนะคะแล้วก็หลังจากการอบรมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีการจัดแข่งขันฟุตซอลค่ะสิ่งที่เด็กๆได้ในโครงการนี้ค่ะเด็กๆก็ใช้เวลาหลังเลิกเรียนให้เป็นประโยชน์นะคะมีการฝึกซ้อมกีฬาในทุกๆวันแล้วก็มีสุขภาพที่ดีค่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนโยบายเปิดโรงเรียนวันหยุดเพื่อเป็นพื้นที่จัดกิจกรรมและสร้างการเรียนรู้นะคะสำหรับอีกโครงการหนึ่งที่เขตเราอยากนำเสนอค่ะอันนี้เป็นโครงการในเรื่องของการสร้างเครือข่ายพัฒนาทักษะภาษาจีนโครงการนี้เป็นการทำความร่วมมือนะคะในส่วนของภาคเอกชนนะคะเราได้รับความร่วมมือจากสถาบันขงจื่อราชภัฏพระนครนะคะมาสอนภาษาจีนในเรื่องของทักษะการสื่อสารภาษาจีนภายใต้ชื่อโครงการที่ว่า Interested Chinese Class at หลักสี่นะคะวัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะคะก็จะเป็นการสอนให้เด็กๆเนี่ยสื่อสารภาษาจีนได้จริงนะคะแล้วก็เรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมจีนผ่านกิจกรรมต่างๆสำหรับโครงการนี้เราจัดการอบรมแบ่งออกเป็น 3 รุ่นนะคะรุ่นแรกเนี่ยเราอบรมแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับรุ่นที่ 2 และรุ่นที่ 3 เราก็กำลังจะดำเนินการอบรมนะคะโดยจะเริ่มดำเนินการโครงการในวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้ค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นโครงการเนี่ยเด็กๆทุกคนที่เข้าร่วมโครงการนะเขาก็จะได้รับการสอบ YCT สำหรับการสอบ YCT เนี่ยก็จะเป็นการสอบความรู้ภาษาจีนกลางสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี ซึ่งจะเป็นการจัดสอบโดยหน่วยงานของรัฐบาลจีนเลยนะคะ ซึ่งเป็นข้อสอบที่เป็นมาตรฐานสากล เพื่อวัดระดับความสำเร็จของโครงการว่าเด็กเนี่ยสามารถสื่อสารภาษาจีนได้จริง แล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมจีนได้อย่างเข้าใจจริงๆนะคะค่ะแล้วก็โครงการนี้ค่ะ นอกจากเราได้ความร่วมมือในเรื่องภาษาจีนแล้ว เราก็ยังจะขยายผลไปทำในเรื่องของภาษาต่างๆ อย่างเช่น ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะคะ เพื่อเป็นพื้นฐานในการเป็นภาษาที่เป็นภาษาหลักนะคะ เป็นพื้นฐานของการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพต่อไปของเด็กๆ กรุงเทพมหานครของเราค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นทั้ง 5 โครงการที่เขตหลักสี่ของเราตั้งใจทำเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน ให้เป็นส่วนหนึ่งของคำว่ามาร่วมกันสร้างกรุงเทพมหานครให้เป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคนนะคะสำหรับโครงการครั้งต่อไปเขตหลักสี่จะดำเนินการโครงการอะไรนั้น ขยายผลไปยังกลุ่มเป้าหมายใด ก็ขอให้ทุกท่านรอติดตามชมนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบพระคุณค่ะ